พวกเรานะคะตอนนี้ จัดที่นั่งให้เรียบร้อย เอนตัว คว่ำหน้าโทรศัพท์ลง ถ้าเกิดว่าคุณปิดไฟ สีแสงมันจะได้ไม่รบกวนการนอนของคุณนะคะ แล้วก็ มีผ้าห่ม ห่มผ้าห่ม หนุนหมอนให้เรียบร้อย คว่ำหน้าโทรศัพท์ลงนะคะ เดี๋ยวหลินจะเริ่มด้วยการทำเสียง ระฆัง แล้วเมื่อหลินเริ่มเสียงระฆัง หลินจะเริ่มพูดทรานซ์ คุณหลับตาได้เลยนะคะ แล้วหลังจากทำเสร็จหลินจะกดทิ้งอย่างนี้ แล้วเราตื่นมาคุยกันนิดนึง แล้วหลินจะส่งคุณเข้านอนเลยนะคะ โอเคนะ เริ่ม โอเค ตอนนี้นะคะ หาที่นั่งที่สบาย หรือที่ที่คุณสามารถเหยียดตัว เอนกาย นอนลงในท่าที่สบายที่สุด สังเกต ความรู้สึกของร่างกาย ของตัวเองตอนนี้ ว่าคุณรู้สึกยังไง หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ ยาวๆ หายใจเข้าอีกครั้ง และอนุญาต ให้คุณผ่อนคลาย เมื่อคุณหายใจออก อย่างช้าๆ หายใจเข้าเบาๆ และหายใจออกช้าๆ ยาวๆ ให้ลมหายใจ พาความไม่สบายทั้งหลาย ออกไปจากร่างกายของคุณ หายใจต่อไปเรื่อยๆ ด้วยความผ่อนคลาย และทุกๆลมหายใจของคุณ จะพาคุณไปสู่ ความผ่อนคลาย ในระดับที่ ลึกลง ลึกลง สังเกตว่า มีส่วนไหนในร่างกายของคุณ ที่กำลังตึงเครียด อึดอัด ให้คุณมุ่งความสนใจของคุณ ไปตรงจุดนั้น และหายใจเข้า ให้จินตนาการ ว่าร่างกายบริเวณนั้นของคุณ ค่อยๆ คลายตัวออก ค่อยๆ ผ่อนคลายมากขึ้น มากขึ้น ทุกๆลมหายใจที่คุณหายใจเข้า ออก บริเวณที่คุณรู้สึก ตึง เครียด อึดอัด กำลังคลายตัวออก ผ่อนคลายมากขึ้น มากขึ้น จินตนาการว่า ความรู้สึกของการผ่อนคลายนี้ เหมือนกับการปล่อยให้ร่างกาย ค่อยๆ ปลดปล่อย คลายตัว ด้วยความอ่อนโยน ด้วยความรู้สึกเบา สบาย ร่มเย็น เป็นอิสระ ปล่อยให้ร่างกาย ปรับตัว เพื่อให้คุณได้ผ่อนคลาย อย่างช้าๆ สแกนไปที่ร่างกายของคุณ และเมื่อพบว่า มีตำแหน่งไหน ที่ตึง เครียด ไม่สบาย ให้เรานำความสนใจ ไปที่กล้ามเนื้อบริเวณนั้น ให้ใช้ความรู้สึกผ่อนคลายนั้น คลายกล้ามเนื้อบริเวณนั้นออก ทีละน้อย ทีละน้อย ค่อยๆคลายตัวออก ผ่อนคลาย สบาย ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย แผ่ขยาย ไปทั่วร่างกายของคุณ ให้ความร่มเย็น สงบ สันติ แผ่ขยาย ไปในตัวคุณ หายใจเข้า นำความความผ่อนคลาย ปล่อยวาง เข้ามาในร่างกายของคุณ หายใจออก เอาความตึงเครียดทั้งหมด ออกไปกับลมหายใจ หายใจเข้าสงบ ร่มเย็น และหายใจออก นำความอึดอัดทั้งร่างกาย และจิตใจ ออกไปด้วย หายใจช้าๆ อย่างต่อเนื่อง อ่อนโยน และให้ร่างกาย เข้าสู่สภาวะผ่อนคลาย ที่มากขึ้น มากขึ้น ในทุกๆลมหายใจ ผ่อนคลายลึกขึ้น มากขึ้น ร่มเย็น สบาย ตอนนี้ ให้คุณสร้างภาพขึ้นมาในใจ จินตนาการ ถึงสถานที่ ที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย อาจจะเป็นที่ที่คุณชื่นชอบ ที่คุณเคยไปมาก่อน หรือในที่ที่คุณเคยเห็นมาก่อน หรือในที่ที่คุณสร้างขึ้นมาจากจินตนาการของตัวคุณเอง จินตนาการเป็นสถานที่ที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข สงบ และร่มเย็น สร้างรายละเอียดของสถานที่นั้นในใจ เห็นทุกๆรายละเอียดของภาพที่เห็น เสียงที่คุณได้ยิน หรือแม้แต่กลิ่นที่อยู่ในสถานที่แห่งนั้น ตอนนี้ คุณรู้สึกผ่อนคลายอย่างไร คุณรู้สึกสบาย มีความสุข กับบรรยากาศ มี ความสุข กับการอยู่นิ่งๆ พักผ่อน และมีความสุข กับทุกๆอย่าง รอบตัวคุณตรงนี้ มีความสุข กับวิธี ที่คุณกำลังจะรู้สึก ในที่ที่แสนจะปลอดภัย ขณะนี้ คุณรู้สึกสงบ ปลอดภัย และปล่อยวาง คุณยังอยู่ในสถานที่ที่แสนสบายนี้ ในขณะที่กำลังผ่อนคลาย สงบ และเพิ่มพูนความรู้สึก นับถือตัวเอง ให้คิดถึงสิ่งที่คุณจะพูดกับตัวเอง ที่มันจริงแท้กับคุณขณะนี้ และมีความสุข กับการผ่อนคลายที่เพิ่มพูน การนับถือตัวเอง การเคารพตัวเอง การให้เกียรติตัวเองในขณะเดียวกัน พูดกับตัวเองซ้ำๆ ในใจของคุณ หรือพูดออกมาดังๆ ด้วยความรู้สึกเชื่อมั่น ในสิ่งนั้น ใช้จินตนาการที่คุณมี ทำให้ตัวเอง เชื่อในทุกๆคำพูด ที่คุณ กำลังจะพูด กับตัวเอง การพูด เพื่อเพิ่มการนับถือตัวเอง กำลังจะเริ่ม ต่อจากนี้ ฉันรู้สึกสงบในตัวเอง ฉันมีความสุข กับการเป็นตัวเอง ฉันเห็นคุณค่า ของตัวฉันเอง ผู้คนรอบตัว มีคุณค่า และฉัน เห็นคุณค่า ของทุกๆคน ฉันคู่ควรที่จะได้ผ่อนคลาย ฉันคู่ควร ที่จะมีความสุข ฉันโอบกอดความรู้สึก ที่มีความสุข และความพึงพอใจเหล่านี้ ฉันจินตนาการ และเชื่อว่า ทุกๆคำที่ฉันพูดนั้น เป็นความจริงเพื่อตัวฉันเอง และณขณะนี้ ฉันกำลังมีความสุข กับการได้ผ่อนคลาย อย่างแท้จริง เมื่ออารมณ์ของฉันแย่ลง ฉันยอมรับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง และจดจำว่า อารมณ์ที่แย่ลงนี้ มันก็จะผ่านไป มันก็จะผ่านไป และฉันจะกลับมามีความสุขอีกครั้งเสมอ ฉันเฝ้ารอ ที่จะได้มีวันเวลา แห่งความสุขนั้น อนาคตของฉัน สดใส และมีแต่เรื่องดีๆ ที่รอฉันอยู่เสมอ ฉันตั้งตารอ อนาคตที่สดใส ที่กำลังจะมาถึง และมีความสุขใจ อิ่มเอมใจ กับการเป็นของฉันในปัจจุบัน ฉันมองผ่านประสบการณ์ในอดีตของฉัน ด้วยความเมตตา ฉันให้อภัยกับทุกๆความผิดพลาดที่เคยผ่านมา คนทุกคนเคยพลั้ง พลาด ฉันก็เคยรู้สึกเสียใจ เมื่อคิดถึงความผิดพลาดเหล่านั้น เพราะฉันเป็นคนดี และต้องการสิ่งที่ดีที่สุด ที่ฉันจะสามารถทำได้ และปัจจุบันนี้ ฉันก็ยังเป็นคนที่ดี และฉันได้ปลดปล่อยอารมณ์ และความรู้สึกเสียใจนี้ เพราะฉันได้เรียนรู้ ฉันได้รับบทเรียน เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้า ด้วยความมั่นคงทางอารมณ์ ฉันให้อภัยกับตัวเอง ฉันให้อภัยกับความผิดพลาดที่ฉันเคยสร้าง เพราะฉันรู้สึกผิดเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นมามากเกินพอแล้ว ฉันทนทุกข์กับมันมามากเกินไป ฉันทำโทษตัวเองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ และไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังทำโทษตัวเองอยู่ มานานเกินไป ตอนนี้ถึงเวลาที่ฉันจะปลดปล่อยความรู้สึกผิดเหล่านั้นให้เป็นอิสระ ฉันให้อิสระกับตัวฉันเอง ให้เป็นอิสระจากความผิดพลาดทั้งหมดในอดีตที่เคยมีมา ฉันจะก้าวต่อไปเพื่อสิ่งที่ดีกว่า และสิ่งที่เยี่ยมกว่าที่กำลังรอฉันอยู่ ฉันให้อภัยและไม่โทษตัวเองอีกต่อไป ฉันคิดและเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ฉันพูดกับตัวเองเพื่อเพิ่มการนับถือตัวเองนี้เป็นจริงณขณะวินาทีนี้เดี๋ยวนี้ ฉันมีความสุขกับการนับถือตัวเองและการได้ผ่อนคลายครั้งนี้ ฉันรู้สึกดีมากกับสิ่งที่ฉันเป็นในวันนี้ ฉันยอมรับคนที่ฉันเป็น ฉันยอมรับในความบกพร่อง ฉันยอมรับในจุดแข็งของฉัน ฉันเห็นข้อบกพร่องของฉัน เป็นจุดแข็งที่ยังไม่ได้พัฒนา มากกว่าที่จะเห็นมันเป็นจุดอ่อน ฉันตื่นเต้นที่จะพัฒนาจุดแข็งของฉัน ฉันเห็นและเชื่อว่าสิ่งที่ฉันพูดกับตัวเองทั้งหมดนี้ เป็นเรื่องจริง ขณะนี้ วินาทีนี้ ฉันมีความสุขกับการนับถือตัวเอง และประสบการณ์ในการผ่อนคลายครั้งนี้ ฉันเห็นความท้าทาย อุปสรรค ปัญหาด้วยจุดแข็ง สิ่งที่ฉันเก่ง ฉันทำได้ดีที่สุดในทุกช่วงเวลา ฉันใส่ความตั้งใจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ และเมื่อฉันทำได้ ฉันเลือกที่จะใส่ความพยายามกับเรื่องที่สำคัญ ฉันยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของฉัน และความไม่สมบูรณ์แบบในสิ่งที่ฉันทำ ความพยายามและความตั้งใจของฉัน ดีมากพอ และมันโอเคแล้ว ฉันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ ที่จะรู้สึกดีกับตัวเองได้ ฉันเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่มีข้อเสีย ฉันมีความสุขกับคนที่ฉันเป็นอยู่ขณะนี้ และรักตัวเองอย่างที่ตัวเองเป็น ฉันดูแลเด็กน้อยในตัวของฉัน ฉันรู้สึกมั่นคงกับคนที่ฉันเป็น และไม่ต้องการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นใด ความเข้มแข็งทั้งหมดที่ฉันเคยมี จะอยู่กับฉันในวันนี้ ฉันจะยังสามารถมั่นใจในสิ่งที่เป็นจุดแข็งของฉัน ถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่แสดงตัวในตอนนี้ ฉันมีข้อดีมากมาย ที่ฉันจะสามารถนำมันไปใช้ได้ เมื่อฉันต้องการ ฉันคิด และเชื่อว่า สิ่งที่ฉันพูดกับตัวเอง เป็นความจริง เพื่อตัวฉันเอง และขณะนี้ ฉันมีความสุข กับการรู้คุณค่าในตัวเองที่ฉันทำอยู่ ฉันยอมรับตัวเอง ฉันดูแล และเอาใจใส่ความรู้สึกของตัวเองเสมอ ฉันใช้เวลาเพื่อที่จะดูแลตัวเอง และมีความสุข ที่ได้ทำอย่างนี้ ฉันคู่ควรกับเวลาที่ฉันให้กับตัวเอง และฉันรู้สึกดีเกี่ยวกับการที่ฉันให้เวลาแบบนี้เป็นประจำ ฉันรับมือกับความยากลำบากอย่างสง่างามที่สุด ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้มีประสบการณ์และแสดงออกทางอารมณ์ทั้งในด้านบวกและในด้านลบ ฉันยอมรับตัวเอง ฉันรู้สึกดีกับตัวเอง กับทุกอย่างที่ฉันเป็น ฉันยอมรับตัวเอง ฉันเห็นคุณค่าของความเป็นคน ฉันยอมรับตัวเอง ฉันรู้สึกมั่นใจ ฉันยอมรับตัวเอง ฉันรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย ฉันยอมรับตัวเอง ฉันภูมิใจในตัวฉันเอง คิดถึงสถานที่ที่ทำให้คุณรู้สึกสงบอีกครั้ง จินตนาการว่า ตัวเองมีความสุขกับบรรยากาศนี้ รับรู้ถึงความรู้สึกที่คุณกำลังรู้สึกอยู่ หลังจากที่ได้พูดกับตัวเอง เพื่อสร้างความนับถือตัวเอง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยอมรับความรู้สึกที่ทั้งดีและทั้งไม่ดีที่คุณมีอยู่ อนุญาตให้ตัวเองรู้สึกสงบ ร่มเย็น ผ่อนคลาย ขณะนี้เป็นเวลาที่คุณจะออกมาจากสถานที่แห่งนั้น คุณรู้ว่าคุณจะสามารถกลับเข้ามาในจินตนาการแห่งนี้อีก เมื่อไหร่ก็ได้ ที่คุณต้องการจะรู้สึกผ่อนคลาย สงบ ร่มเย็น และปลอดภัย นำความรู้สึกที่คุณยอมรับตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง ผ่อนคลาย และนับถือตัวเอง คิดถึงตัวเองด้วยความรู้สึกที่เป็นบวก และยอมรับตัวเองอย่างต่อเนื่อง เก็บความรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย การเคารพตัวเอง เมื่อคุณกลับออกมาจากที่แห่งนั้น ตอนนี้ฉันจะนับหนึ่งถึงสาม ถ้าคุณเลือกที่จะนอนหลับต่อ คุณสามารถปล่อยให้ร่างกายผ่อนคลาย และนอนหลับต่อไป ถึงแม้ว่าฉันจะนับถึงเลขสามแล้ว ก็ยังสามารถนอนหลับต่อไปได้ แต่ถ้าคุณต้องการที่จะรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา คุณสามารถเพิ่มระดับการรู้เนื้อรู้ตัว และเต็มไปด้วยความรู้สึก ที่มั่นคง ปลอดภัย สบายใจ และมีความสุข เมื่อฉันนับถึงเลขสาม หนึ่ง หายใจเข้าลึกๆ นำอากาศที่บริสุทธิ์เข้าร่างกาย และหายใจออกช้าๆ ยาวๆ สอง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ นำความสดชื่น ความรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย สง่างาม กลับออกมาด้วย สาม คุณกำลังรู้สึกผ่อนคลาย มั่นคง และสบายที่สุด สำหรับคนที่ต้องการตื่นนะคะ สามารถเปิดเปลือกตาของคุณได้เบาๆ